ก็หลายๆครั้งที่เราปลูกกล้วยแล้วเนี่ย เหมือนกับว่ามันไม่ยอมโตรากไม่เดินครับเป็นต้นโดอยู่อย่างนั้นสองสองเดือนสามเดือนสี่เดือนมันก็ไม่โตไปไหนครับส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่เกิดจาก มันโพรงข้างล่างอะครับ แต่ต้นเนี้ยผมปลูกมานานละเห็นไหมฮะ แต่ข้างหน้าดินมันเต็มแต่ข้างล่างมันโพรงครับนี่พอแล้วเอาน้ำไปใส่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ประดินมันโพรงครับผม วิธีแก้ก็คือเอาน้ำนี่ครับยกสูงๆเข้าให้มันให้ให้น้ำมันกระแทกดินเข้าไป ครับแต่เราต้อง บ่อยๆนะครับ คือให้ดินมันละลายจนชุ่ม ครับนี่ฮะ ดูได้เลยว่าดินมันโพรง มันจะไม่โตไปไหนหรอกครับแต่มันไม่ตายไง นี่ฮะ นี่ครับโพรงมากเลย โพรงไปเป็นโอ้โหไปถึงรากเลยฮะนี่ฮะ นะดินมันโพรง แต่ถ้าเรามองข้างบนข้างบนมันก็เต็มแต่อาการที่กล้วยไม่โตครับกล้วยไม่โตแงแก๊บสมมติว่า ไม่อวบ เป็นข้าวขวดเอ็มยังไงก็อย่างนั้นนะครับแต่โดขึ้นไปแล้วก็นิ่ง ดินโพรงครับ นะฮะ นี่ก็เป็นแบบนี้แหละครับแล้วก็ นะฮะ ให้น้ำมากระแทกเข้าไปทำสักสองสามวันติดติดกันครับ คือถ้าเราเอามือไปกดเนี่ยบางทีมันหรือเอาจอบไปถากบางทีมันก็ไม่ลงไง ต้องอาศัยน้ำแล้วอาศัยดินอย่างเงี้ยครับทำสักสองสามวันติดติดกันมันจะหาย หลายต้นเป็นแบบนี้นะ เนี่ยฮะอันนี้ปลูกมาหกเดือนแล้ว <laughs> แต่เพราะว่าไม่มีสายน้ำมาช่วงนั้นนะฮะ หกเดือนกว่าๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันโผล่ข้างล่างจริงๆเห็นไหมแต่ถ้าเราเอาเนี่ยอย่างเงี้ย ฮึบเอาน้ำฉีดเดี๋ยว นะเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้ตอนนี้ดินหน้ามันแน่นไงผมไม่ได้รดน้ำยังไม่ได้รดน้ำแต่เอาน้ำใส่ไปสักพักหนึ่งเราจะเห็นเลยว่าดินมันโผล่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นต้นมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะตั้งอยู่อย่างเงี้ยอันไหนทนได้ก็ทนทนไม่ได้มันก็ตายเหี่ยวตายไป แต่ถ้าที่ไม่ตายไม่โตแล้วก็คือจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยไม่ตายตายก็ไม่ตายโตก็ไม่โต ก็ดินมันโพรงเพราะฉะนั้นจิ้มอย่างนี้เลยครับนะฮะ วิธีแก้ปัญหาสังเกตดูถ้ากล้วยเป็นลักษณะแบบเนี้ย ไม่ตายไม่โต ดินโพรงข้างล่างหมดทุกต้นนะครับ ตอนนี้น้ำผมไม่ค่อยแรงเพราะผมลากมาร้อยกว่าเมตร หกเดือนได้เท่านี้มันไม่โตไง นี่ฮะเดี๋ยวจะให้ดูว่าดินมันโพรง อึ๊บ แล้วปล่อยน้ำออกไปก่อน ออกไปนะเออเออ เนี่ยต้นมันคลอนได้เลยเห็นไหม คือดินมันโพรง ไม่รู้แต่ถ้าถ้าดินไม่แน่นจริงๆเนี่ยกล้วยไม่โตครับ นั่นคือปัญหาคนปลูกกล้วยแล้วตาย ครับ หลังๆมาผมไม่ได้ปลูกแบบแบบนี้แล้วผมใช้วิธีฝังหน่อนี่ฮะดินโพรงไปลึกเลย ก็คือข้างล่างมันไม่มีดินไงฮะ นี่ฮะ ข้างล่างมันไม่มีดิน เอาละเดี๋ยวเราก็เอาน้ำมาใส่ ข้างล่างมันไม่มีดินถ้ารากมันออกมามันหาอาหารไม่ได้ ก็แก้ปัญหากันไปครับทีละต้น หกเดือนเจ็ดเดือนมันก็ไม่โตไปไหนแล้วครับพวกนี้ คือข้างล่างมันโพรงหมดมันจะมอเรานั่นถ้าใครที่ปลูกกล้วยแบบนี้แล้วตายแล้วตายแล้วตายปลูกเท่าไหร่แล้วตายแล้วก็มาด่าคนขายพันธุ์ก็เยอะครับผมก็โดนด่าเลย ปลูกกล้วยแล้วตายปลูกไปเป็นเดือนปลูกไปสามสี่อาทิตย์แล้วตาย มาด่าคนขายหน่อ ที่ตัวเองก็ปลูกตายนะครับผม <laughs> มีนะครับ ผมก็บอกเออถ้าไปปลูกทุเรียนนี่ตรงไหน ต้องไปด่าพ่อค้าทุเรียนด้วย อ่ะนี่แก้ไขปัญหาแบบนี้ครับ ฮึบ ฮึบ ทำสักสองสามวันครับ ให้ดินมันแน่นให้ได้ แก้ไขปัญหาคือหลังจากที่เราปลูกไปแล้วเราไม่ใช่ว่าทิ้งเลย ถ้าทิ้งเลยเปอร์เซ็นต์ตายมันมีเยอะเราต้องมาเดินดูครับ ดูข้างบนก็ไม่ได้ ต้องดูข้างล่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ เนี่ยมันไม่โตไม่โตหกเดือนกว่าๆยังอยู่อย่างเงี้ย อาบน้ำกล้วย เอ่อ คือถ้าเราฉีดน้ำที่ลูกเนี่ยผิวมันจะสวยไงฮะ แต่ตอนนี้หน้าฝนมันได้มาแรงแล้วก็เลยต้อง ต้องต้อง ต้องใช้น้ำจากสระละ ก็เลยได้แก้ไขปัญหาตรงนี้เพราะน้ำฝนไม่พอที่จะทำให้มันแน่นนะฮะน้ำฝนไม่พอ คือแรงมันไม่พอไง ครับอ่ะอ่ะเท่านี้เนาะเดี๋ยวผมก็ทำงานต่อให้สังเกตว่าถ้ากล้วยนะปลูกไปแล้วมันไม่โตเป็นเป็นเท่าขวดเอ็มยืนนิ่งนั่นแหละครับดินโพรงข้างล่างรีบแก้ไขด่วนถ้านานๆไปตายครับว่าผม jam aromdee นะ จากสวนราชินีก็โอ้ วันนี้ก็เนี่ยครับเริ่มให้น้ำให้ปุ๋ย ได้หมดคือ ก็คงจะหยุดขุดแล้วละครับเพราะว่ามันแล้งและขุดแล้วไม่มีน้ำลด นะ ฮะ คือหน้าฝนเนี่ยผมจะขุดหน่อขายไง ลองดูอาตัวอย่างต้นเนี้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บในตอนเนี้ยนะฮะมันไม่มีเลยไม่มีเนี่ยมันแน่นทางบนใช่ไหมแต่พี่ ลองหยอดไปสิครับจะเห็นเลยว่าต้นมันถ้าอย่างเงี้ยโพรงแน่ๆครับ อันนี้ผมปลูกมาสี่เดือนแล้วมั้งสามสี่เดือนแล้วมั้งแต่หน้าฝนนะฝนใหม่ๆครับ ไม่โตแล้วครับแต่ไม่ตายคือมันมันมีรากได้ดินนิดหน่อยไง แต่ถามว่าจะให้มันเอาดีจนกระทั่งโตมันไม่โตครับ แต่ผมไม่มีน้ำไงช่วงนั้นไม่ได้เดินสายมานี่เพิ่งเดินสายได้สามวันเนี่ย ใช้แรงน้ำแบบนี้ครับมันจะกระแทกดินเข้าไป แล้วมันจะทำให้ดินเละๆไหลเข้าไปอุด รอยอากาศคือคือมันโพรงข้างล่างมันก็จะมีอากาศเข้าไปสัมผัสรากมันก็ไม่โตไง แต่ที่มันไม่ตายเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่เกาะดินพอดูดน้ำขึ้นมาได้ เท่านั้นเองฮะ เพราะฉะนั้นทำอย่างนี้สักสองสามวันครับ อย่าเอาจอบไปขุดครับมันตัดรากตัดรากเขายิ่งมีน้อยๆอยู่ เดี๋ยวผมจะให้รอรอดูน้ำออกแป๊บนึง ก็คือให้วงมันกว้างออกมาหน่อยดินมันนุ่มผมจะได้ทำงานได้ว่างั้นเถอะ ฮึบ นี่ฮะ เนี่ยดินมันโพรงต้นมันคลอนเห็นไหม คือดินมันโพรงข้างล่างไงพอเราเอาหน้าดินที่ยึดออกปุ๊บเห็นเลยว่าต้นมันคลอน นั่นถ้าเรา ไม่ทำไม่แก้ไขมันก็อยู่อย่างนี้มันก็ไม่ได้กล้วยสักทีครับ เนี่ย โพรงเข้าไปเป็นฝ่ามือ ถึงรากแล้วมันจะโพรงถึงรากแล้วครับ เราก็เจาะมันสักข้างหนึ่งเพื่อให้เอาดินเข้าไปได้ นะฮะถ้ามันไม่โตมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ถ้าเราจับดินแน่นพอดินแน่นเสร็จปุ๊บเนี่ยรากมันออกมามันเจอดินมันก็ดูดอาหารได้ แต่ถ้ารากใหม่ถ้าดินไม่แน่นดินโพรงข้างล่าง พอรากออกมาปุ๊บมันก็รากมันก็แห้งตายไงรากมันรากมันสัมผัสอากาศมันก็แห้งตายไปแทนที่จะได้ดูดน้ำก็เหี่ยวแห้งตายไปเพราะสัมผัสอากาศ ครับ อันนี้อันนี้นะ ฮึบ ก็ค่อยๆแก้ไขกันไปครับ เมื่องานงานหยาบเสร็จแล้วคือรีบปลูกเสร็จแล้ว งานละเอียดก็คือการดูแลในส่วนที่ ส่วนที่ที่เราต้อง ให้ใส่ใจก็ เช่นว่าอย่างที่บอกนี่แหละตรวจดูต้นไหนไม่โต ต้นไหนไม่แตกสามสี่อาทิตย์รู้แล้วครับว่าต้นไหนโพรง อาทิตย์เดียวก็แทบจะรู้แล้วถ้าเราเดินดูบ่อยๆนะ อันนี้กล้วยตานี <laughs> ก็เนี่ยฮะมีเท่านี้แหละกำลังแยกดู ถ้าดินไม่โพรงมันจะไปของมันได้ครับนี่ฮะถ้าพวกเนี้ยนะ แต่ถึงยังไม่โพรงแต่ถ้าหน้าร้อนกับหน้าฝนต่อกัน ดินมันจะหดตัวแล้วก็ซ่อมแซมเขาสักหน่อยครับ พยายามฉีดที่โคนนะแต่อย่าเอาจอบไปถาก เพราะจอบไปถากยังไงมันก็ ก็ไม่โตอะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ไปอุดข้างล่างไง นี่ครับดินโพรงถ้าอย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ยใช้ได้ ปลูกที่หลังคู่เมื่อกี้อีก เนี่ยอันนี้ฝังหน่อฝังหน่อแตกละแล้วก็ โพรงครับคือถ้าเราไม่รดน้ำถ้าเป็นกล้วยส่วนกล้วยที่ไม่รดน้ำมันดินมันจะโพรง เพราะว่าดินข้างล่างมันหดตัวมันซุดข้างบนมันไม่ได้ซุดลงไปไง ต้องก็ต้องช่วยมันหน่อยแบบนี้แหละครับ เอาน้ำเอาอาศัยแรงจากน้ำนี่แหละครับ กระแทกมันลงไป กระแทกดินลงไปครับ งั้นพวกสูบน้ำลาดหลังปลูกบางทีมันก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆแต่ไม่เยอะ เพราะว่ามันแค่ไหล ไปเฉยๆครับแต่ถ้าเราใช้วิธีเนี้ยมันจะกระแทกดินลงไปนะฮะ ฝังหน่อทั้งนั้นแหละครับบ้านผมไม่ได้ไม่ได้ปลูกแบบลอยๆนะ แต่ก็ช่วยมันหน่อย อะไรก็ช่างครับถ้าเราไม่ใส่ใจดูแลมันจะไม่สำเร็จ ผมปลูกไม่ห่างนะเมตรกว่าเมตรยี่สิบ <laughs> เออเน้นครับเน้นต้นต้นเยอะได้เครือเยอะต้นน้อยได้เครือน้อยนั่นแหละคติพจน์ผม ต้นเยอะก็ได้เยอะ ต้นน้อยไม่มีต้นมันจะมีเครือได้ยังไงครับมันต้องมีต้นก่อน ส่วนแน่นไม่แน่นว่าที่หลัง ยังไงก็ได้เครือครับถ้ามีต้นขึ้นมา แต่ถ้าต้นไม่มีคุณจะเอาเครือตรงไหนนั่นแหละ มันขอมีต้นเยอะไว้ก่อน ทุกอย่างแก้ไขได้ครับเรื่องแน่นเรื่องอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย คือมันมันแน่นเนี่ยแต่มันไม่ได้ออกเครือพร้อมกันไง แต่พอตอนนี้ออกเครือปุ๊บรีบตัดรีบแต่ง ไอ้ต้นเลาะต้นน้องรองขึ้นมาก็เดี๋ยวมันก็ออกเครือแล้วก็ได้มันก็ได้แสงสว่างไล่ๆกันไปครับ นะฮะโพรงเห็นไหมฮะ ถ้าโพรงก็จะเป็นอาการเนี้ยต้นจะไม่อวบขึ้นมา ถ้าโพรงแล้วมันจะเป็นคล้ายๆเท่าขวดเอ็มตรงเด้ขึ้นมาอย่างนั้นนะครับมันจะไม่มีต้นอวบ แล้วก็จัดการเอาน้ำเอาอะไรต่ออะไรไปฉีดมันซะ คือยังไงรากมันต้องไม่สัมผัสอากาศนะครับ นี่คือข้อเสียของการปลูกกล้วยแบบว่าเอาหน่อโผล่ขึ้นมามันจะเป็นแบบเนี้ย หลังๆมาผมถึงได้ฝังหน่อลงหมดเลย แต่มันก็มีโอกาสโผล่นะฝังหน่อถ้าเราก็ช่วยมันหน่อยแต่มันน้อยกว่าไง ผมปลูกนานแล้วนะพวกนี้แต่อย่างที่บอกแหละ ช่วงนั้นผมไม่ได้เดินสายมาเลยไม่มีน้ำมาไม่มีน้ำมากระแทกมัน งั้นถ้าเราสังเกตได้จากลำต้นครับถ้ามันไม่เป็นทรง แหลมขึ้นมามันเป็นท่อๆขึ้นมาแล้วไม่ไปไหนโพรงครับโพรงยังไงก็โพรง กล้วยตานีอวบเลยนะ กล้วยไม่ต้องการน้ำเยอะนะครับ แต่ต้องมีน้ำพอได้ชื้นๆรดน้ำเยอะ รดน้ำเยอะก็อากาศเอาไปกินหมดเสียดายน้ำในสระ แต่ถ้าต้นเล็กๆอย่างนี้ต้องพยายามรดให้มัน ให้มันชุ่มเพราะว่ามันมันจะได้ดินแน่น พอเนี่ย มันจะอวบสวยขึ้นมาเองแหละครับต้นกล้วย ขออย่างเดียวรดน้ำให้เยอะๆชุ่มๆอ่ะคราวนี้เนาะผมสวัสดีครับ